สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้ากรณีหมอปลาบุกวัดหลวงปู่แสง ทนายนิด้าซัดสั้นๆ แต่สะเทือนถึงดวงดาว จากกรณีที่หมอปลาบุกวัดตรวจสอบหลวงปู่แสง เกจิชื่อดังในภาคอีสานอายุ 99 ปี ที่สำนักสงฆ์พื้นที่บ้านดงสว่าง ตำบลโคกนาโก จังหวัดยโสธร พร้อมกับกองทัพสื่อจำนวนมาก โดยระหว่างที่บุกวัดได้มีการใช้วาจาถ้อยคำที่ไม่สุภาพ และมีการกล่าวคำมีการกล่าวหาว่าหลวงปู่แสงพระเกจิดังลวนลามสาว ซึ่งต่อมาทางสำนักพุทธ เผยว่าหลวงปู่แสงมีอาการอัลไซเมอร์ อาจมีการกระทำไปโดยไม่รู้ตัว ล่าสุดทนายนิด้าได้มีการแชร์คลิปเหตุการณ์ที่หมอปลาและทีมงานได้มีการบุกไปหาหลวงปู่แสง พร้อมระบุข้อความสั้นๆว่า ปล่อยคนชั่ว 10 คนดีกว่าเอาคนดี1คนเข้าคุก เพียงประโยคเดียวสั้นๆ เรียกว่าทำสั่นสะเทือนทั้งโซเชียล เพราะมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์และแชร์โพสต์ดังกล่าวเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ทนายนิด้ายังมีการโพสต์เพิ่มเติมว่า สังคมแย่เสื่อมทราม ไม่ใช่แต่เพราะพระผิดวินัย ไม่ใช่แต่ว่าหมอลวนลามคนไข้ ไม่ใช่แต่ว่าทนายโกงค่าว่าความ คนไม่ดีที่คิดว่าตัวเองเป็นคนดี ก็ทำให้สังคมเสื่อมทราม ยิ่งคนดีบางคนที่ชอบทำตัวเป็นมาเฟียสังคม ทำตัวไม่เคารพกฎหมายบ้านเมือง แต่เวลาได้รับผลกระทบกับตัวเองกลับเรียกร้องให้ใช้กฎหมายบ้านเมืองบังคับให้ปกป้องตัวเอง เพราะคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ได้รับผลกระทบใช้พลังโซเชียลทำร้ายคนอื่น โดยให้เหตุผลว่ากำลังทำดีมีรายได้จากการทำดีผ่านโซเชียล #ดีปลอม #ทนายนิด้า #ทนายหญิงสายลุย ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ พ่อน้องมาถามหาเด็กตอน 9:40 น.อันนี้ปวดหัวแทนนะ และพ่อน้องหัวปวดแทน โกหกเยอะไป คำว่ากลัวพ่อหลุด หลุดอะไร กลัวหลุดความจริง ต่อมานี่สิ คำว่าเหตุไม่ได้ตั้งใจให้เกิด มันไม่สามารถตีความเป็นอย่างอื่นได้ มันแปลว่าอุบัติเหตุ ใช่ไหมคุณแม่ แต่ถ้ามันเป็นไปตามข้อมูลของหนุ่มหน้าขาว มันก็เข้าล็อกเลย ที่บอกว่าเงินครึ่งแสน หมายความว่าอะไร คนที่ได้ไปน่ะก็ไม่คิดว่าจะทำให้น้องเสียชีวิต แสดงว่าต่อมามีเหตุให้น้องเสียชีวิต ถูกต้องไหม เช่น มีการอ้างว่า มีคนบอกว่าเมื่อไหร่เขาจะเอามาส่ง แล้วก็คนหน้าขาวบอกว่า มันมีการผิดแผน หมายความว่าเขาพูดไว้หมด เอาเด็กมาส่งใช่ไหม คนหน้าขาวบอกว่า มีการผิดแผนเพราะอะไร เป็นไปได้ว่า มันมีเหตุการณ์หนึ่งน่ะที่ติดต่อไม่ได้โดยตรง โทรมาแล้วมีบุคคลที่3รับแทน เริ่มไม่ไว้ใจกันหรือเปล่า หน้าขาวบอกว่าเป็นเพราะมีสื่อได้ทยอยเข้าไปทำเรื่องนี้ ดังนั้นสื่อได้เห็นข่าวที่โพสต์ในเพจ ทำให้สื่อมาไวเกินไป สนใจมากเกินไป เกิดความสนใจว่ามีเด็กหาย กกอก หนุ่มหน้าขาวบอกว่านี่อาจเป็นเหตุขัดขวาง มีคนลงพื้นที่เต็มไปหมด จึงเกิดเหตุผิดแผน จะให้คนรู้มากกว่านี้ไม่ได้ เพราะเหตุนี้หรือเปล่าที่บอกว่ามีการผิดแผน มีเหตุนำไปสู่การตายใช่หรือไม่ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ จะไม่มีกิ้งกือที่จะไปร่วมสืบพยานในวันที่ 30 มิถุนายน อาจจะต้องตัดกิ้งกือออกไป กิ้งกืออาจจะไม่สามารถไปร่วมด้วยได้ วันนี้เจ้าปู่จะมาพูดถึงแนวโน้มความเป็นไปได้ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น การที่เข้ามาตั้งแต่แรกในคดีนี้ มันพุ่งเป้าไปที่สางกับผ้าอนามัย มันสงสัยพ่อแม่ของน้อง มันสงสัยผู้สูญเสีย มันค้นสืบประวัติผู้สูญเสีย รู้มาว่าผู้สูญเสียมีการเปิดรับบริจาค รู้มาว่าสางกับผ้าอนามัย มีหนี้สิน มากมาย เหยียดล้าน มันบอกว่าหนี้สินเหล่านี้สางกับผ้าอนามัยพัวพันเคยติดยา แต่ พอจับได้บอกว่าเลิกแล้ว แล้วมันรู้ด้วยว่ามีการไปรับยากับผู้พัน ตอนนั้นเคยบอกว่ามีพันตำรวจโท แล้วก็พันตำรวจเอก พันตำรวจโทก็คือ คนที่ส่งกระสอบข้าวมาให้สาง มันพุ่งเป้าสงสัยไปที่พ่อแม่ของเด็ก จู่ๆ มันเปลี่ยนข้างกลับไปช่วยสองผัวเมียที่ มันสงสัยตั้งแต่แรก เปลี่ยนไปช่วยคนที่น่าสงสัย ได้ประโยชน์สูงสุด แรงจูงใจสูงสุด นั่นหมายถึง มันต้องมีการว่าจ้างด้วยเงินเม็ดโต 7 หลัก พอได้เงินไปก็ไปใช้พยายามยัดเยียดให้กับแพะแต่งเรื่องไสยศาสตร์ เรารู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่หลักฐานจริง หลักฐานเท็จสร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นมัน ไม่มีอะไรที่จะเอาผิดลุงได้ เพราะว่าหลักฐานเหล่านี้ มันดันไปเข้าล็อกกับสางและผ้าอนามัยแล้ว ไปโยนให้ลุงมันก็ไม่เข้าล็อก เพราะลุงไม่ใช่คนร้ายตัวจริง ดังนั้น ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ ผมบอกแค่ว่ามาถูกทางแล้ว เราก็ไม่คิดว่าสิ่งที่เราพูด มันไปทำให้เหตุการณ์หรือบุคคลต่างๆเริ่มจะแกว่ง เริ่มจะได้ข่าวต่างๆมันเป็นคลื่นกระทบ แม้พวกเราจะเป็นคลื่นเหมือน โยนก้อนหินลงในน้ำแต่เราโยนบ่อยๆมันก็กระเพื่อมเล็กๆคลื่นก็ยังต่อไปเรื่อยๆและ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ติดตามสิ่งที่พวกเราดูตลอดไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นอะไรดีๆขึ้น มันเก็บความดีใจไว้ไม่อยู่ในการมีกระแสพูดมา และเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือ เราไม่เคยไป เรื่องอื่นมากมายเราจะ ย้ำๆ ก็ไม่ฟังใคร แต่ผมก็มีความอดทนในบางคำ ผมเชื่อว่าพวกเรามาถูกทาง มันประจวบเหมาะกับขบวนการกรรม ผมว่าผลการกระทำสะท้อนภายหลังว่าทีมงานหรือลุงพลคือคนที่กำลังจะมีกรรมดีส่งผล มันหมายความว่า ผลดีย่อมส่งผล ได้รับความสุขได้รับในสิ่งที่ปรารถนาได้รับในสิ่งที่เขาต้องการ เป็นไปอย่างที่เขาอยากได้ ส่วน ฝั่งตรงข้ามลุงพล กรรมดีส่งผล หรืออะไร ให้ดูที่สิ่งที่เกิดขึ้น ให้ดูสิ่งที่กระทบเขา ให้ดูสิ่งที่เขา ทุกข์ กระอักกระอ่วนใจแล้วค่อยตัดสิน คิดเอาเองว่าเขากำลังถูกบาปหรือบุญส่ง เขาเป็นคนแรกที่ไม่กล้าเอ่ยชื่อลุงพลป้าแตน เขาจะใช้คำว่าพระเอกนางเอกแสดงว่าเขาก็คือตัวโกงและพฤติกรรมของเขาตลอดมาเกือบ2 ปี บางครั้งเขาก็เหมือนตัวประกอบ ผู้ช่วยพระเอกหลังๆมาเขาเป็นตัวโกงเต็มรูปแบบจนป่านนี้ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยได้พูดไว้ดังนี้ครับวันนี้ไปฟังตาชาญมาดูจากเม้นหรือผมพูดถึงตาชาญ วันนั้นมีปัญหาหรือเปล่า พูดถึงตาไม่เข้าใจถึงคำพิพากษาเป็นอย่างไรบางคนก็คอมเมนต์ว่าป้าไม่อยากบอกตาเพราะตาไม่เก็บความลับ มันไม่ใช่ความลับนะ ควรจะบอกแกด้วยว่าหมายความว่าอย่างไร กรณีที่จะย้าย ไปเหมือนแกจะไม่รู้เลย เหมือนแกเพิ่งจะรู้ โดนคนหลายคนต่อว่า ดูหลายคลิปช่องคุณนาทีด้วย ว่า จะไปชวนตาไปวังเยี่ยม ดูตาแกเศร้าหมอง คลิปสุดท้ายเขาต่อว่า ไม่พอใจเลยนะชื่อคลิปแบบนี้แกคิดอย่างไรก็เขียนอย่างนั้น ในคลิปต่างๆที่ได้ฟังแกก็เศร้าหมอง มีแต่คนย้ายออกไป อีกหน่อยตื่นมาก็ไม่เจอปู่ปริจิตแล้ว จิตใจแกจะคิดถึงแต่เรื่องเก่า อดีตผู้ใหญ่บ้านมาก่อนน่ะ ย่อมอยากให้บ้านแก ซึ่ง เคยปกครองมาเจริญก้าวหน้า สิ่งที่ผูกมัดบ้านกกอกคือปู่ปริจิต ของคู่บ้านกกอก แกว่าต่อไปตื่นมาคงไม่เห็นองค์ปู่แล้วซึ่งวันนี้ ถึงจะรู้ว่าแกต้องย้ายไปเจอคลิปสุดท้าย ไม่เหลือแม้แต่เยื่อใย แก พูดถึงยายสมควร หรือเปล่า หรือหมายถึงใคร หรือใครทิ้งแก เข้าใจคนแก่ว่าเหงาเข้าใจแกว่าถูกต่อว่ามา เห็นพูดว่า FC หายไปเลย ไม่เข้าไปเชียร์แก สมัยเหมือนอยู่กับลุงพล มีอีกช่วงหนึ่ง มีคนเม้นมาว่าป้าแตนรักตาชาญนะ คำนี้แหละ ยิ้มเบิกบานลักษณะหยุดโลก ซื่อบริสุทธิ์มาก